อืม แต่มันหลังเข้าอยู่ในโทรศัพท์ที่ปู่ให้เบิ่งสามศูนย์แต่ว่าหั้นบ่ได้ถ่ายลง
แม่นี่เนาะ
เนาะ เออมันเข้าในโทรศัพท์ที่ปู่ให้เบิ่ง
อืม โอ้ยว่าจะดอก
<laughs> แต่ว่าเสียดายคักเนาะปู่เนาะ
แต่มันแต่มันเฮ็ดเป็นได้เด้
อ๋อ ครับ
เนาะเออโทษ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 
ครับนี่ล่ะปู่เอาไว้ถ้าสู่กันสัน
อืม
โอ้ยนะครับบักไฟเนาะ
พระเพิ่นมาก็แบ่งกันไปกินซะละ
อืม
โอ้ย
นะครับ อันนี้บักบักไฟบักไฟคุณพ่อสมปองกับคุณแม่หนู
กะคิดสิว่าเนาะ
นะครับยาก็เอามาจากเฮียนคุณพ่อสมปองนั่นล่ะครับ
อืม
ไปขอยากำลังเสียโกงมาให้หลวงพ่อกันนะแต่นะพ่อได้ ต้ม สดๆเด้อเนี่ยปู่
โอ้ต้มใส่หม้อเหนือเนาะ
โอ้เฮาก็ต้มใส่นี่เฮาก็มัดเอาน่ะมัดก็ต้มใส่กาน้ำร้อนเฮาก็ได้
โอ้ยถือค่อยๆแล้วถือค่อยมัดเอาดอก
เออ ตากแดดไว้อันนี้สดๆเนาะ
อืม
ดีคัก นั่นดอกอืม ต้น
นี่คือกำลังกำลังยากำลังเสือโครง
ครับอันนี้ต้นกำลังเสียโปง
อืม มาหลายครับโอ้ย
อืมเออย่างกันต้มละปูเอ้ย เฮ็ดไว้ต้มตัวหลายมื้อเนาะ
อืม โอ้
เออต้ม
คือเขาพรรษาเนาะ
เออตัวที่เข้าพรรษาแล้วนี่ก็
โอ้
แล้วพรรษาหนึ่งพุ่นล่ะผมว่านี่แม่
อืม
แม่ออกมาวัดก็สิได้กินต้มน้ำปูนี่แหละต้มยาบาดทีนี้
แม่น
ต้มหม้อใหญ่ๆเนาะปูเนาะ
อืม
อืมวันศีลวันพระนี่โอ้ยสิบ่ คักปานหยังก็มีอ้อยต้นอ้อยดำมาใส่นำมันสิคักล่ะปู
บ่มีมาต่อยลำแถวบ้านเฮา
บ่มีอ้อยดำ
บ่ค่อยมีเลย
ครับ
ยามหาบ่ค่อยมี
โอ้ยามหาบ่ค่อยมีนะครับ นะครับ
โอ้ยเก่าเก่าก็เฮ็ดเส้น
ครับ
มันออกเลขนายกเนาะ
ครับ
โอ้ยมันออกคัก
ออกคักออกแน่เนาะปู่เนาะ
คนถือหลายเด้
ครับคนถูกหลาย
นายก
ครับ
ครูบาอาจารย์ก็ดีแล้ว
ครับ
มันก็จะ มี สถิติคือว่าอันนั้นเนาะ
ครับ
คือว่ามีสถิติก็คือว่าการ ถวายพวกยายาของ พระสงฆ์ขององค์เจ้านี่เขาก็ได้ ได้บุญพระอานิสงส์หลายเด้
โอ้ได้อานิสงส์หลายบ่ปู่
เออคือว่าการเจ็บป่วยอื่นๆอยู่ในโรคภัยไข้เจ็บเฮาก็บ่ค่อยมีแล้วผู้เพิ่นถวายยานะ
ครับ โอ
อืมมันสิเป็นจังซั่นนะ
้ครับ
มันก็เป็นแบบว่าได้อานิสงส์แบบนึง
ครับ
เรื่องถวายคุณถวายยาคุณพระพุทธธรรมพระสงฆ์ครูบาอาจารย์ล่ะ
ครับ
ก็ได้ดีไปอย่างคือ
โอ้ครับ
อยากสิเหมือนมันก็ เป็นคือยาสมุนไพร
ครับ
ยากำลังเสือโครง
ครับ
มอบให้ครูบาอาจารย์เพิ่นก็ได้ฉันได้ ดื่มคือน้ำฉันน้ำกับเปรียบเสมือนว่ายากับคล้ายๆกับ
อืม
ยารักษาโรคเลยทุกประเภทนะคือยาทุกน้ำพนะ
ครับ
ฉันไป ประกอบกันไป
ครับ ครับสาธุสาธุนะครับ โอ้แต่ว่าปู่หั้นบ่ทันได้ฝันบ่ปู่บ่ได้โชคได้ลาภ ต่องวดบ่ฝันไป
นั่ง
อืม
นั่งอยู่
ยังเนาะปู่เนาะ
แต่ว่า คันเว้าเนาะ
ครับ
มันก็สิมี คันมันมันมันก็สิ มันก็เนาะมันก็คือว่ามันยังใหม่อยู่เนาะ
ครับ
มันช่วงระยะนี้ ช่วงเข้าพรรษามันอีกอย่างหนึ่งเนาะ
โอ้คันเข้าพรรษานี่สิได้คักๆเลยแม่นบ่ปู่
อาจอาจอาจสิอาจอาจสิดีอยู่
โอ
เพราะว่ามันเฮาไปปฏิบัติเนาะ
้ ครับ
คือปฏิบัติใน พระทุกรูปทุกองค์อยู่ ภูเขาน้องเล่าไผ่ก็สิได้มาร่วม เอ่ออยู่ในวัดบาอาราม
ครับ
แล้วก็ได้ จำศีลภาวนา
ครับ
ตลอดสามเดือนเนาะ
ครับ
สามไตรมาส คือสามไตรมาส มันว่ากันอยู่ดีมีแรงแล้วก็มีผู้ถือศีลภาวนาตั้งสมาธิภาวนามันก็สิอาจอาจสิ มีแหน่ส่วนเนาะมีส่วนอยู่
ครับ
<laughs> คือว่า
อืม
แต่ว่าหัน เด็กตัวมันเขาในโทรศัพท์มันมีอยู่แต่มันออกมา
อืม
มันออกมาไหนอยู่บัด
มันออกมื้อใดล่ะผมก็ จำบ่ได้วันพุธวันพฤหัสปู่ วันอิหยังวันพฤพฤหัสหรือวัน พุธผมก็จำบ่ได้ อืม
ตัวไปเนี่ย
เออ โอ้เอาตัวปู่มักนี่แหล้วเราก็บ่ได้อันนี้นะเอาตัวปู่ว่ามักนี่แหละปู่บ่ทันได้คิดมักบ่ปู่ อืม
มันออกหยังออกว่าหยังก็ว่าหัน
ว่าหั้นมันวันอังคารบ่
มาหันบอก
ครับแม่นบ่
ออกวันอังคารเนาะ
ครับ
นี่
อืม บัดทีนี้วันเออวันอังคารว่างั้น
อืม
บัดทีนี้วันพุธนี่ล่ะเนาะปู่ ตัวใดแหน่ก็ปู่วันพุธหรือวันพฤหัสก็มันสิออกวันพุธเนาะ
จักแล้ว
ไสเอาโทรศัพท์มาเบิ่งใหม่ก่อน นะครับโอ้มันสิออกวันหยังน้อแต่ละ ปู่ไปเบิ่งปฏิทินแหม
ตัวนี้บ่ได้หรอก
บ่อั่นว่าเราสิรู้จักมื้อออกแหม
โอ้ โอ้มือวันศุกร์วันพุธเนาะ
เออ
ต้องอยู่แล้วเนาะ
นี่อยู่ในโทรศัพท์นี่แหม กดออกไปก่อนกดออกจากอันนี้ให้ผมก่อน
กดแล้ว
อืม
รหัสเนาะ
ครับวันพฤหัสมีตัวใดแหน่ปู่เว้าให้ฟังแหน่
อืม เป็นตัวกลางแล้วเป็นตัวหลักนะ
ครับ ตัวใดแน่ล่ะปู่
อืม อืม
มีตัวใดแน่
เรื่องว่านี่ เดี๋ยวกันสิมี วันพฤหัสเนาะ
ครับเลขวันพฤหัส
ข้างแรมข้างหยังมันต้อง
ข้างอิหยังครับ
ข้างแรมข้างขึ้น
อืมเอาเอาเบิดนั่นล่ะปู่
มันจะมีสีหยัง
วันพฤหัส <laughs>
วันพฤหัสต้นสีหลาย
ครับ
เดี๋ยวสิมีตัวเก่าอาจจะเป็น <coughs> หนึ่งเก้าเก้าหนึ่งมาบ่
โอ้หนึ่งเก้าเก้าหนึ่งแล้วก็ตัวใดอีกล่ะปู่อยู่ในหั้นมีตัวใดแหน่
อืม คิดว่านะมันสิมันสิขึ้นมาจังซี่
ครับ
ถ้าเราเอามันสิมาจังซี่
เออ เออมันมีตัวใดเอาปู่เว้าให้ฟังเลยอ่านให้ฟังเลยอยู่ในหั้นมีเลขตัวใดแหน่
อืม อืม หนึ่งเก้า
ครับ
หนึ่งเก้าก็มันจะถ้ามันหนึ่งเก้าก็มันมาตามจริงก็ มีหาสอง
โอ้ห้าสองแล้วก็หนึ่งเก้า
อืม อืมแค่นั้นล่ะ
โอ้แค่นี้เนาะปู่เนาะ
อืม
เลขวันพฤหัสบดีนะครับ
อืม
ห้าสองแล้วก็หนึ่งเก้า
เออ
ว่าแต่ถอก็ลองเบิ่งเนาะปู่เนาะ
อืม
ใช้วิจารณญาณเอาล่ะเนาะปู่
อืม
เฮามักเฮาก็จั่งซื้อเฮาบ่มักเฮาก็ผ่านเบิ่งเบิ่งก่อนนะครับ
แม่น อืม
ก็มันเข้ามาก็ ถูกเด้เนาะปู่เนาะ งวดว่าหั้นก็สามศูนย์แต่ว่าหั้นบ่ได้ลงคลิป
อืม
โอ้ยเสียดายคักเสียดายแหน่ นะครับบ่ได้เฮ็ดคลิปให้ หมู่เบิ่ง นะครับแต่ว่าจำได้อยู่ว่าศูนย์สามแล้วผมได้ถ่ายรูปไว้อยู่เนาะ
อืม
ผมเอาโทรศัพท์ถ่ายรูปไว้ โอ้สนับศูนย์สามสามศูนย์ นะครับงวดนี้ก็ หนึ่งเก้าแล้วก็ห้าสองเนาะปู่
คิดว่า
คิดว่าคิดซื่อๆเนาะปู่เนาะ
คิดก่อน
แต่ว่าหั้นบ่ทันได้ฝันแม่นบ่ครับ
นะ ฐานเอาอันนี้อาจจะ คิดว่ามันก็บ่บ่บ่หนีไกลนะ
อืม
คิดว่าคือสิบ่หนีไกล
คิดว่าคือสิบ่หนีไกลนะครับ
เลขบ่ไปไกลดอกเลข
ครับ
ก็มันแบ่งกันกันนี่ล่ะ
ครับ
เพราะเลขวันพฤหัสนี่มัน มันอยู่ระหว่าง หลักห้า
โอ้มันอยู่ในระหว่างหลักห้าเนาะปู่เนาะ
เออ
โอ้
หลักห้าเลขวันพฤหัส
ครับ ก็ลองเบิ่งแหล้ว
ถ้ามันมาถ้ามันมาเนาะ
ครับ
ถ้ามีถ้ามันมาจริงๆก็ ถ้าเลขสี่นะบ่เกินห้าสองห้าสาม
โอ
ถ้าเลข้สี่ถ้าเลขถ้าเลข
ครับ
ถ้าเลขสี่ประมาณนี้ถ้าเลข ถ้าเลขอันอยู่ในสามเหลี่ยมมันจะเป็นแบบว่า หนึ่งเก้าเก้าหนึ่ง
โอ้หนึ่งเก้าเก้าหนึ่ง
เออ
เออก็คือห้าสองห้าสามนี่ล่ะหนึ่งเก้าเก้าหนึ่ง
เออ เออนี่ล่ะ
โอ้มันสิประมาณนี้เนาะปู่เนาะ
เออนี่แหละประมาณนี้ล่ะ
ครับ
เลขวันพฤหัส
เลขวันพฤหัส นะครับก็ลองเบิ่งเนาะปู่เผื่อมันเข้า
อืม อืม
อืมแต่ว่าผมก็สิมักนำอยู่ลองเบิ่งอยู่ดอกผมสิเอาไปเสี่ยงเบิ่งอยู่ปู่
<chuckles>
เอาไปเสี่ยงเบิ่งกันฝันดีๆเนาะปู่เนาะ
เมื่อย
ฝันดีๆได้ตัวเลขตัวเดียวกันนี่โอ้ยสิคักอยู่เด้
อืม
ตอนนี้
โยมเนาะบัดโยม
ครับ
มาได้เงินล้านหมดเด้
เออให้มันให้แตกคักๆให้ได้เงินล้านนะปู่เนาะ
<laughs> อืม
ครับ
เงินล้าน
แตกคักๆเด้อให้ได้เงินล้านคักๆเด้อ นะครับโอ้ยนะครับ นี่ละมาก็มาได้เลขได้เบอร์โลด
เออ อืม
นะครับเอาฝากเนาะจักสิเอาอิหยังฝากเนาะปู่เนาะก็
อืม
เออกันมาหาปู่ก็สิ นี่แหล้วเนาะ
มันก็บ่มีหยังแหน
ว่าเออ่จักสิได้หยังฝากญาติโยมก็มีแต่แนวทางนี่แหละเนาะความฝันเว้าให้ฟังนี่แหละเนาะ
คันสิเอา แม่น <chuckles> นั่นล่ะ
<laughs> ตอนนั้นแหล้วแนวที่ปู่สิให้ได้นะปู่เนาะเออ
เออก็สินั่นล่ะ
ก็สิเอาจักเอ้ยก็จักสิไปหาหยังมาให้มาบ่ปู่
มันบ่มีหยังเลยก็คือเห็น
เอออยู่แต่ เอออยู่แต่วัดนี่เนาะอืม
ก็คือเห็นนั่นล่ะ <laughs>
เออ แนวที่สิฝากต้อนญาติโยมได้นี่ก็ เว้าความฝันให้กันฟังเท่านั้นล่ะแม่นบ่ปู่
แม่น
เออเพื่อมีโชคมีลาภเนาะ
บ่มีหยังแล้วก็มีจั่งซี้แหละเนาะ
ครับ
ถ้าเราไปเออเดินไปจั่งซั้นไปต่างจังหวัดจั่งซั้นจั่งซี้แล้วกลับมาจั่งซั้นอาจสิได้ของดีมาฝากก็ไปจั่งซั้นเดะ
ครับ ครับ
แม่นนี่ก็อยู่ <laughs> สิเอาหยังมา
เออ อ๋อ
โอ๊ยเนาะ
ครับครับ